ในเกม Arise Crossover นะครับทุกคนจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการฟาร์มเบลุนะครับ ว่าทำไมผมถึงฟาร์มได้เยอะขนาดนี้นะเบลุนะครับ เยอะมากๆเลย ผมมีเทคนิคอยู่นะครับซึ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับ ตอนนี้ว่าตัวเบลุเนี่ยใน 1 ชั่วโมงจะเกิดอยู่แค่ประมาณ 2 รอบนะครับ ต่อ 1 เซิร์ฟนะครับก็คือตอนเริ่มชั่วโมงมา 15 นาทีแรกโอเคเลข 15 นาทีนะครับ ก็คือเบลุตัวแรกมาเลย เบลุตัวแรกจะมานะครับ ก็ให้เราไปรอฟาร์มกันที่เกาะมดเลย เกาะมดนะครับ ตีตายเสร็จก็คือ1รอบใน 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็รอบที่2เนี่ยจะมาตอนนาที 45 นะจะมาตอนนาที 45 นะครับ ก็ <coughs> ทุกคนก็จะรู้ๆกันว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถฟาร์มได้แค่ 2 ตัวนะครับต่อ 1 เซิร์ฟนะ 1 เซิร์ฟนะครับแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ให้ทุกคนได้ไปใช้กันนะครับสำหรับคนที่มีเน็ตมีคอมแล้วกันสำหรับมือถือผมไม่รู้ว่าทันไหม แต่ว่าถ้าทันก็ลองดูนะครับ ถ้าทันนะ <coughs> เทคนิคของผมนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเล่นในคอมนะ ผมไม่ได้เล่นในมือถือนะครับ ผมไม่รู้ว่าในมือถือจะทำได้เหมือนกันไหม แต่ว่าถ้าทำได้ก็ฝากมาแชร์ในคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ โดยปกติเราจะไปรอที่เกาะมดก่อนนะครับ รอที่เกาะมดรอเวลานะ ช่วงชั่วโมงแรกเนาะตอนนี้อยู่เวลา4 ทุ่มนะครับ ก็รอไป 15 นาที ช่วง 15 นาทีแรกเราก็ตีบอสตัวนี้ให้ตายนะครับ เดี๋ยวไปถึงก่อนนะ ขอไปให้ถึงก่อนแมบแมบแมบบิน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  <coughs> จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ตามหาเบลู rank G ได้ง่ายขึ้นนะก็แล้วแต่โอกาสของคนนะครับ 0.1 ไม่รู้ว่าจะได้กันไหมผมเนี่ย ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ได้มาจากการ AFK นะ ไม่ได้จากการตีนะ การตีผมได้แต่ตัว SS นะครับโอเค หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้า Discord ของเกมนะครับ เข้า Discord ของเกม ใครไม่รู้ว่า Discord ของเกมอยู่ไหนนะครับ ก็หาเอานะครับ หาเอานะทุกคน ใครไม่รู้ Discord ของเกมอยู่ไหนนะ ให้หาไปที่ตรงหน้าเว็บ Roblox อ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรง map ของมันมันจะมี Discord ให้เข้าอยู่นะครับ แล้วก็มา Verify อะไรให้เรียบร้อยนะ ตอนแรกอะมันจะไม่โผล่มาหน้านี้นะครับ มันจะยังไม่โผล่มาหน้านี้นะ ก็ให้ทุกคนแบบ Verify เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าพวกนี้มาให้นะครับ แจ้งเตือนว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับพูดเรื่องอัปเดตนี่อัปเดตใหม่นะครับ วันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์ที่เท่าไหร่วะที่ 5 วันเสาร์ที่ 5 นะครับ มีระบบกิลเข้ามาใหม่นะทุกคนในนี้จะมีพวกบอก dungeon นะครับ ว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ rank อะไรนะครับ ตัวนี้จะมีบอกนะแล้วก็ตรงนี้เลยที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการฟาร์มเบลูนะ จะชื่อว่าเกมเกมเกียนเกมการ์ดอะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมก็ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าเห็นตรงกันนะครับ ตามนี้นะ ในเนี้ยจะมีเซิร์ฟ V เซิร์ฟทั่วไปนะครับ สามารถกดลิงก์และเข้าไปได้เลยนะยังไงก็ตามโปรไฟล์ไปนะครับ เห็นโปรไฟล์อย่างนี้คือคลิกเข้าไปแล้วกดจอยได้เลยนะครับ หลายๆคนมันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรารอเวลากันหน่อยดีกว่า รอตีเบรุนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ สักครู่นะครับเอาตอนนี้ก็ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดนึง ก็เดี๋ยวจะโชว์เทคนิคให้ดูนะทุกคน ว่าแบบ เฮ้ยมันฟาร์มแบบรวดเร็วเนี่ยฟาร์มยังไง แต่ว่าอาจจะแบบเข้าเซิร์ฟช้าหน่อย เพราะว่าแบบ มันไอเนี่ย มันต้องอัดจอไปด้วย เราต้องโยกจออ่ะตีมอนก่อน จริงๆ ดาบตอนนี้ก็สำคัญนะดาบอะต้องไปหาจาก dungeon ครับ ยิ่ง dungeon rank สูงๆอะ rank สูงๆด่านสูงๆอะด่าน Black Clover อย่างเงี้ยเออ Black Clover ตียากมากแบบขนาดมี rank G ยังตียากอะแต่แบบว่ามันให้ดาบดีครับ ดาบตีแบบโคตรแรงเลยฮึบฮึบตีดิตีดิฮึบอ่ะตีแม่มดแม่มดฮึบฮึบฮึบอ่ะเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกอ่ะตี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 โอเคตัวหนึ่งมันลำบากตรงนี้แหละทุกคนไอตัวพวกเนี้ย ตีลำบาก อ่ะชุบชุบอ่ะชุบเสร็จรอนะครับ รอเลย รอรอตีเบรุแตกเสร็จเราย้ายเซิร์ฟเลยนะทุกคน ถ้าเราตีเบรุเสร็จคือเราย้ายเซิร์ฟทันทีเลยนะอึบอึบตีเบรุครับ ตีตีเข้าไป ตีเข้าไปรวดเร็วรวดเร็ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิริโตะคุงเร็วกว่านี้ อย่า อย่าฮูคิริโตะคุงไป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 อือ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 อย่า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 เสร็จแล้วก็ชุบเลยนะทุกคน ชุบเสร็จแล้วก็ย้ายเซิร์ฟนะครับ ชุบเสร็จแล้วก็ย้ายเซิร์ฟชุบ ชุบ ชุบ โอเค ไม่ได้นะ เราไปที่ไอ้นี่เลยครับ ไปนี่ลิงก์กลุ่ม Discord นะ กลุ่ม Discord ที่เราตั้งไว้ แล้วก็เข้าเซิร์ฟครับนี่ตามโปรไฟล์ใครสักคนหนึ่งไปก็ได้ ตามโปรไฟล์ไป ตามโปรไฟล์ไป ใครก็ไม่รู้นะ โลโล เอาเมื่อกี้ไม่ bug เอาไม่ทัน เอาใหม่นะ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่ามัน bug ช่วงไหนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อ่ะตีมดก่อนตีมด เมื่อกี้เราถึงว่าตีมดแล้วใช่ไหมตีตีไปตีไป ผมอาจจะได้ตัดช่วงไมค์ bug ออกนะครับ ไม่งั้นทุกคนหูแตกแน่ <laughs> ขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มา ตีมดก่อนตีมด ตีมดตีมด ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีตี ตีตีตี ตีมดน้อยมดงาน ต้องลุมตีเลย อ่ะชุบไป ฮึบฮึบ ชุบไปครับ ชุบชุบ ไม่ติดไม่ติดช่างมันเราเป้าหมายเราคือเบลุนะครับ เป้าหมายเราคือเบลุนะ วับฮิสตีลุมตีครับเพื่อนตีใครก็ได้ตีหมดถ้า damage เราถึงคือเราก็ได้นะสบายมาก damage ต้องถึงนะ พอตีเสร็จเราก็ย้ายเซิร์ฟครับตีเสร็จชุบเสร็จเราก็ย้ายเซิร์ฟเลยนะ มันเป็นเทคนิคของเรา ถ้าทำอย่างเงี้ยในเวลาที่มันจำกัดเราจะได้ประมาณ 4-5 รอบนะครับ 4-5 ตัวให้เราได้สุ่มนะ มันจะไปไวมากๆครับฮึบ2 3อ่ะไม่ติดย้ายเซิร์ฟครับย้ายเซิร์ฟ ย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ฟึบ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 อ่ะโปรไฟล์ใครโอ้โหโปรไฟล์ใครไม่รู้รีบเข้าก่อน รีบเข้านะครับรีบเข้าจอยจอยจอยกดจอยกดจอยกดจอยฮึบ เข้าทันไหม เข้าทันไหม ขอดูก่อนนะติดคิวอันนี้ติดคิวไม่ได้ไม่ได้ ไปไปไป อันนี้ private server อันนี้น่าจะเข้าได้นะครับ บางลิงก์มันเป็นแบบเซิร์ฟ private เลยนะเขาให้ลิงก์เซิร์ฟ private มาก็เข้าไปเลยครับ โอ้ยติดคิวอีกแล้ว ไม่น่าได้นะ ไปใหม่ไปใหม่ มันติดคิวนะครับ เราต้องมาลุ้นอย่างนี้แหละทุกคนต้องมาลุ้น <laughs> ว่าเราจะเข้าได้เซิร์ฟไหนนะ เฮ้ยอันนี้เข้าได้นี่เข้าได้นะครับมาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วเนี่ย ฮึบฮึบอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ไปครับ เราถึงจะได้ประมาณ 4-5 รอบนะครับตอนหนึ่งการเกิดของมันอ่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละ อ่ะมีคนตามเข้ามาเหมือนเราเนี่ยแหละครับทุกคน ก็ถ้าทำตามที่ผมบอกก็สบายมากครับคือรวดเร็วรวดเร็วสามารถชุบเบลูได้รัวๆนะ ถ้าใครแบบเน็ตแรงๆนะครับคอมยิ่งมีจอ2จอนะคือสบายเลย ของผมตอนนี้ก็มีจอ2จอนะครับก็สะดวกสบายประมาณนึงโอ้ยตีเบลูแล้วประมาณเกือบครึ่งนึงช่วยตีเลยอย่างนี้ ทันนะครับอย่างนี้ทันนะ อย่างนี้ทันนะ พึบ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  โอเคโอเคสบายมากครับเหลืออีกตั้ง10นาทีนะ10นาทีนี้เข้าได้ประมาณ3เซิร์ฟนะครับ10นาทีเข้าได้ประมาณ3เซิร์ฟนะ มับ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 ถ้าเข้าทันนะต้องวงเล็บว่าถ้าเข้าทัน <laughs> มันเป็นแบบทดสอบเครื่องไปด้วยเลยนะเนี่ยดูมาว่า การหาเบลูเนี่ยโอ้ยเหมือนเจอผู้มีพลังวิเศษ ใช่ปะวะเฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ ฮึบชุบชุบชุบอ่ะไม่ติดช่างมันโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างสำหรับการฟาร์มเบลูแบบรวดเร็วนะครับใครไม่มีเทคนิคอยากรู้เทคนิคก็ลองทำตามผมดูนะครับผมก็ได้มาประมาณเนี้ย ประมาณนี้แหละ ให้ทุกคนได้เห็นนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า